เค
อ้าวไปเรื่องไหนกันต่อไปดูท่านนายกหน่อยไหมท่านนายกนะคะที่
เมื่อวานอยู่หนองบัวลำพู
ใช่ท่านไปประชุมคณะรัฐมนตรี
อืม
สัญจรครั้งแรกที่หนองบัวลำพูนะคะเมื่อประชุมเสร็จสรรพแล้วท่านก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กันแล้วนะคะพูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะการที่มาประชุมครั้งนี้ครั้งแรกที่หนองบัวลำพูนะว่าหนองบัวลำพูเนี่ยเอ่อการที่ท่านไปที่หนองบัวลำพูเลือกที่จะไปประชุมที่นี่เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าไปดูกันหน่อยว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นยังไงเพราะในจังหวัดนะคะจังหวัดนี้เนี่ยรายได้ละกันรายได้ในในจังหวัดของเขานะคะถือว่าต่อหัวเนี่ย
ครั้งแรก อืม ค่อนข้างต่ำ
ค่อนข้างต่ำใช่เพราะฉะนั้นท่านก็อยากจะไปรับฟังปัญหาค่ะว่าอ้าวมีอะไรที่จะต้องช่วยแก้ไขบ้างนะคะรวมถึงจังหวัดที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็คือในในกลุ่มนั้นเนี่ยจะเป็นกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะ
อืม หนึ่ง
ใช่ซึ่งก็จะมีบึงกาฬมีเลยมีหนองคายอุดรธานีเอ่อและอีกที่หนึ่งอะไรนะ
อืม ถูกแล้ว
ครบอย่างห้าห้าที่สิหนองคายอ่าโอเค
บึงกาฬบึ ถูกแล้วหนองบัวลำพูไงหนองบัวลำพูไง ลืมไง
อันนั้นนะหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูแล้วก็เลยนะคะก็จะเป็นห้าจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะซึ่งท่านก็จะไปดูว่าเอ๊ะจะไปดูแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
เลย อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตร
ครับ
ที่ดินทำกินนะคะที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นมีเอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้อง
ครับ
ในการทำกินส่วนปัญหาความยากจนค่ะก็อยากจะไปช่วยยกระดับรายได้ผ่านกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นราคาพืชผลทางการเกษตรการท่องเที่ยวเรื่องของยาเสพติดที่ถือว่าก็เป็นปัญหาใหญ่สำคัญหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นอันนี้เนี่ยว่าจะต้องมีการบำบัดการจัดการกับผู้ขายผู้เสพอย่างไรให้ชัดเจนเช่นเดียวกันกับการท่องเที่ยวว่าจังหวัดหนองบัวลำพูเองก็เป็นเมืองรองเนาะเป็นเมืองรองอ่ะเราดูซิว่าจะทำยังไงให้มีคนไปท่องเที่ยวไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่จริงแล้วหนองบัวลำพูเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปหลายที่นะคะแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ดีงามมีอาหารการกินที่อร่อยอร่อย
ถูกต้อง อืม ครับ อืม ใช่ อืม
แล้วก็สินค้าที่น่าช็อปอย่างผ้าพื้นเมืองของเขา
อืม
ผ้าหมักโคลนของเขาเนี่ยสวยงามจริงๆท่านนายกก็สั่งการไปค่ะให้ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปดูหน่อยซิว่าเออมีอะไรที่น่าสนใจบ้างกำชับนะคะหน่วยงานสำนักงานการท่องเที่ยวในจังหวัดแต่ละจังหวัดทั้งห้าจังหวัดเนี่ยให้ไปดูศักยภาพตัวเองว่าตรงไหนมีอะไรจุดเด่นอย่างไรจะได้นำไปเผยแพร่นะคะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบอันนี้ล่ะค่ะจะเป็นการกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวในจังหวัดนั้นๆแม้ว่าท่านจะเป็นเมืองรอง
ครับ อืม ครับ
ถ้าท่านมีจุดเด่นเนี่ยนะเชิญชวนค่ะคนไปอยู่แล้วเพราะว่าก็อยากจะไปเพราะอะไร
อืม
มันไม่ได้แบบเหมือนอยากจะไปก่อนอะคือเหมือนคุณรู้ว่าที่นี้ยังไม่เคยมีคนไป
อา
คุณอยากไปไหมล่ะ
อยากไป
เออเป็นคนแรกอย่างเงี้ย
เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องใช้คำว่าอย่างผมเนี่ยไม่ชอบเที่ยวที่ไม่ชอบเที่ยวที่ที่มนุษย์เยอะใช่
คนเยอะๆใช่ไหม
บางทีคือเยอะแล้วแบบคือเราจะเราจะอิ่มเอมกับบรรยากาศตรงนั้นก็ก็ยากหน่อย
มันวุ่นวายอ่ะ ใช
หรือจะถ่าย่รูปเนี่ยก็ต้องแบบอืมเดี๋ยวคนนู่นเดินตัดหน้ากล้องคนนี้ตัดหน้ากล้อง
เออเออ
ก็แนะนำว่าไปเที่ยวเมืองรองโดยเฉพาะเมืองรองที่เอ่อคนอาจจะไปเที่ยวน้อยหรือไปเที่ยวเช่นวันธรรมดาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ดิฉันเหมือนคุณแหละไม่ค่อยอยากจะไปช่วงที่คนเยอะๆบางทีเป็นอ่ะไม่รู้เป็นที่อายุหรือเปล่านะเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่
<laughs> คุณ
เออ
เมื่อก่อนสู้หมดถึงแม้คนจะเยอะแต่ตอนนี้เนี่ยดิฉันขอแบบคนเบาบาง
ไม่คุณต้องพาพ่อแม่ไปด้วยไง ซึ่งถ้าเกิดพาพ่อแม่ไปการที่ไปที่ที่คนเยอะมันก็อาจจะลำบาก
เออ ใช่ใช่ใช่
หรือไปที่ที่บางทีเนี่ยอ่ะต้องยอมรับว่าถ้าพาคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุประมาณหกสิบขึ้นไปบางท่านเนี่ย
ค่ะ
จะพาไปเที่ยวเมืองรองหรือว่าบางที่ที่เอ่อการสัญจรคมนาคมไม่สะดวกเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
เราก็อาจจะพาไปได้ไม่สะดวกเหมือนกัน
เออใช่ใช่ใช่แต่แนะนำนะคะในห้าจังหวัดเนี้ยโดยเฉพาะหนองบัวลำพูเนี่ย
อืม อืม
สินค้าเขาดีเลิศบอกเลย
ผมยอมรับนะว่าผมยังไม่เคยไปเที่ยวหนองบัวลำพูเลย
ค่ะ
แล้วจุดหมายปลายทางตอนแรกคืออยากจะไปบึงกาฬเพราะว่าอยากไปถ้ำถ้ำนาคาแต่ก็ยังไม่ได้เคยไปเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งห้าจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ คุณไปที่ไหนมาแล้วบ้าง
บึงกาฬไม่เคยไปหนองบัวลำพูไม่เคยไปหนองคายเคยแต่ลงเครื่อง
อืม อ่า
แล้วก็ออกไปลาว
ในห้าจังหวัดนี้ดิฉันไม่เคยไปบึงกาฬกับเลย
ผมไม่เคยไปบึงกาฬเลยหนองบัวลำพูสามจังหวัดเลย
เออคุณต้องลองคุณต้องลอง
แล้วคุณเคยไปหนองบัวลำพูแล้วเหรอ
เคยไปแล้ว
เอาเลย
เออแน่นอนเออดิฉันถึงบอกว่าผ้าหมักโคลนเขาสวยมากค่ะโดยเฉพาะการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งนี้คุณเห็นชุดของคณะรัฐมนตรีไหม
ปัดโท อืม อืม
ที่เป็นสูทสีชมพูแล้วก็มี
สายแฟร์เลยแหละ
โอ้คุณผ้าเขาดีมากและสวยมากแล้วสีคือทำจากสีธรรมชาตินะคะ
อืม
แล้วก็คือ handmade อ่ะ
อ่ะใช่ใช่
มันเลิศมันเลิศมาก
ถูกต้อง
นะคะ
นะครับผม